ยุคการค้าทาสเนี่ยนะว่าเป็นอีกหนึ่งยุคที่มืดมนของมวลมนุษยชาติเลย ในยุคนั้นนะครับเราจะพบเห็นได้ถึงการแบ่งแยกชนชั้นอย่างชัดเจน จะเป็นยุคที่ผู้คนเนี่ยเห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นเพียงแค่สิ่งของที่จะสามารถทำอะไรกับพวกเขาก็ได้ มันก็จึงก่อให้เกิดความสร้างสรรค์ในการคิดค้นการลงโทษต่างๆ อย่างมากมายที่เราอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ โดยการลงโทษทาสเหล่านี้นะฮะก็อาจจะมีสาเหตุมาจากความขี้เกียจบ้าง การพยายามหลบหนีจากการเป็นทาสบ้าง การที่พวกเขาพูดภาษาแม่ของเขาเองบ้าง หรืออาจจะเป็นเพียงแค่การตอบสนองอารมณ์ซาดิสของเจ้านายของเขาเอง รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาเล่าเรื่องถึงความโหดร้ายที่เคยเกิดขึ้นในยุคของการค้าทาสอเมริกันกัน กับ 7 อันดับวิธีการทรมานทาสที่พวกเขาได้ใช้กันในยุคนั้น จะมีตั้งแต่ความโหดน้อยๆ ไปถึงความโหดแบบที่เราคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว จะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม อันดับ 7 การเฆี่ยน การเฆี่ยนนะครับนับว่าเป็นหนึ่งในการลงโทษแบบที่คลาสสิกแล้วก็เหมาะที่สุดละ ซึ่งจะเป็นหนึ่งในวิธี standard มากในการลงโทษทาสในยุคนั้นนะฮะ วิธีการลงโทษชนิดนี้เนี่ยเขาจะใช้กับทาสทุกประเภทเลย ตั้งแต่ผู้ชายผู้หญิงแม้กระทั่งลูกเล็กเด็กแดง ไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่กำลังท้องหรือว่าคนแก่ก็ตาม ไม่พอใจหน่อยก็หวดลงหวดลงจนกระทั่งทาสเหล่านี้นะฮะได้รับแผลเป็นเนี่ยเป็นเครื่องประดับกันเลยทีเดียว ความสร้างสรรค์นี่ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะสำหรับนายจ้างบางคนที่โรคจิตเนี่ยเขาก็จะรอให้แผลใกล้ๆหายแบบตกสะเก็ดอ่ะ เสร็จแล้วก็จะแกะสะเก็ดแผลออกมาแล้วก็ทำการยัดสารพันของลงไปในแผลนั้นเพื่อที่จะสร้างความเจ็บปวดตั้งแต่เกลือพริกแซบๆน้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊กจนกระทั่งถึงสิ่งที่เราไม่คิดว่าเขาจะนำมายัดใส่แผลได้ อย่างเช่นพวกเศษหินเศษยาง เศษฝุ่นมาผสมกับมันหมูบ้างคือแบบ นี่มันอยู่ในชั่วโมงศิลปะใช่ไหมเนี่ยพวกเองคิดว่าทาสเป็นงานศิลป์หรือไง อันดับ 6 การตัด หน้าที่คลาสสิกของทาสอเมริกันสมัยนั้นนะฮะก็คือการไปเป็นแรงงานในไร่ฝ้าย ซึ่งก็เป็นอาชีพที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวทำงานตากแดดตากฝนทั้งวัน ก็เลยทำให้ผิวของพวกเขาเนี่ยมีสีเข้มทำให้คนสมัยก่อนนะครับสามารถที่จะแยกแยะทาสได้อย่างชัดเจนจากสีผิว แต่ก็จะมีบางส่วนที่เป็นส่วนน้อยนะฮะที่มีผิวขาวด้วยความที่ว่าทาสเหล่านี้เนี่ยจะเป็นทาสชั้นสูงหน่อยที่มาทำงานรับใช้นายทาสในบ้านตั้งแต่ปัดกวาดเช็ดถูดูแลสวนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้แก่แม่แก่ๆของเจ้านายทาส แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถแยกทาสได้ออกจากคนธรรมดาก็คือความพิการทางร่างกาย แต่ว่าจะไม่ได้พิการมาตั้งแต่กำเนิดนะ ส่วนใหญ่เนี่ยพวกทาสพวกนี้ก็จะได้รับการทรมานจากเจ้านายโดยการถูกตัดเอาชิ้นส่วนของร่างกายต่างๆเนี่ยออก สาเหตุส่วนใหญ่ของการตัดเนี่ยนะครับก็จะมาจากกรณีที่ทาสเนี่ยต่อสู้กันเอง หรือว่าหืออือกับเจ้านายคิดจะต่อต้านผู้ดูแลของเขา ไอ้พวกทาสเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกนำมาตัดกำลังเพื่อไม่ให้ก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก ซึ่งในการลงโทษโดยปกติแล้วเนี่ยพวกทาสก็จะถูกตัดชิ้นส่วนของร่างกายอย่างเช่นหูหรือนิ้ว แต่ถึงกระนั้นความรุนแรงมันก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะฮะ มีทาสบางส่วนที่เจ้านายของเขามีความสร้างสรรค์หน่อย ก็จะถูกควักลูกตาออกมาบ้าง ตัดเอ็นร้อยหวายมั่งตัดแม้กระทั่งไอ้จ้อนของเขาออก แล้วก็จะมีหลายกรณีเลยที่พอหลังจากได้รับบาดเจ็บแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง แผลที่พวกเขาถูกตัดไปเหล่านี้นะมันก็ได้ส่งผลทำให้เขาติดเชื้อแล้วก็ตายไปในเวลาต่อมา อันดับ 5 กลิ้งไปกับถัง การลงโทษในวิธีนี้นะครับ พวกทาสต่างๆเนี่ยจะถูกนำตัวเข้าไปใส่ในถังหมักไวน์ซึ่งทำมาจากไม้ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยเห็นถังพวกนี้มาก่อนหรือเปล่านะนึกสภาพถังกลมๆที่มันอยู่ในหนังโจรสลัดนะหรือว่าใครที่เล่นเกมเกี่ยวกับยุคกลางนะฮะถังแบบนี้มันมักอยู่ในห้องเก็บไวน์มันจะใหญ่ขนาดพอที่ยัดตัวคนลงไปได้ โดยวิธีการทรมานนะครับนายทาสเนี่ยเขาจะจับตัวทาสเข้าไปใส่ไว้ในถัง เสร็จแล้วเนี่ยก็จะปิดฝาถังไม่ทาสเนี่ยสามารถออกมาได้ แล้วก็จะกลิ้งลงภูเขากลุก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 คือคิดสภาพสิมันจะมึนจนอ้วกแตกแล้วก็เลอะฮากอยู่ในถังนั่นแหละ แต่ความซาดิสนะครับมันก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นั้น ไอ้ตะปูที่เขาใช้ตอกปิดฝาถังนะครับ บางทีเนี่ยนายท่านทั้งหลายแหล่ก็มีเหลือไง แกก็เลยมาตอกใส่บริเวณตัวถังด้วยทำให้ภายในลักษณะของถังนะก็จะมีตะปูงอกมาเต็มเลย พอมันกลิ้งลงกุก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 เนี่ยตัวทาสก็จะถูกตำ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 ไปด้วย ซึ่งพอบางทีเปิดออกมานะฮะก็จะพบเห็นเป็นสภาพแบบน้ำฮากผสมเลือดจนคล้ายๆไวน์เลย ถ้าทาสเหล่านี้โชคร้ายไปอีกนะตะปูที่พวกเขาเอามาตอกเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยสนิม ส่งผลให้หลังจากที่ออกมาจากถังฮากถังนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นบาดทะยักจบชีวิตไปในระยะต่อมา อันดับ 4 การรมควัน ในเวลาต่อมานะครับก็เลยมีผู้คนบางกลุ่มเนี่ยเห็นว่าทาสเหล่านี้ก็เป็นคนเหมือนกัน ในตอนนั้นนะครับหลายๆรัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ออกกฎหมายมาว่า การที่จะลงโทษทาสเนี่ยควรจะลงโทษแบบเหมาะสม ไม่ควรจะทำอะไรมากเกินไปเพื่อคุ้มครองสภาพความเป็นอยู่ แล้วก็สิทธิของทาสเหล่านั้นนะฮะ ซึ่งในทางทฤษฎีเนี่ยมันก็ดูสวยหรูดีหรอก แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยกฎหมายเหล่านี้ก็ไม่ค่อยได้บังคับใช้สักเท่าไหร่ ผู้คนต่างๆในยุคนั้นนะฮะก็ยังสามารถหาทางทรมานทาสในวิธีแปลกๆต่อไป เพียงแค่ว่าอาจจะดูเป็นวิธีที่หลบหลีกข้อกฎหมายได้เท่านั้นเอง เมื่อกฎหมายของหลายๆทาสออกมาบอกว่าไม่ให้ตบตีทาสนะฮะหนึ่งในวิธีการทรมานทาสที่เขาได้คิดค้นมาในยุคนั้นเนี่ยก็คือการรมควัน เรื่องราวนี้นะครับจะเป็นคำให้การจากทาสคนหนึ่งที่ได้หลบหนีมาจากรัฐเวอร์จิเนีย เขากล่าวว่าตอนที่เขาได้อาศัยอยู่ในบ้านฮะนายทาสของเขาเนี่ยจะทำการทรมานทาสโดยการจับไปมัดไว้ในห้องห้องหนึ่งเสร็จแล้วก็ปิดตายห้องห้องนั้นไม่มีรูระบายอากาศอะไรเลย ก่อนที่จะปิดนะครับพวกนายทาสเหล่านี้เนี่ยก็จะจุดบุหรี่ราวร้อยๆมวนเลยเพื่อรมควันตัวเขาแล้วก็ตัวทาสคนอื่นที่ทำงานร่วมกันด้วยเนี่ย เขาบรรยายว่าอาการที่เขาหายใจไม่ออกนะฮะบางครั้งนี่มันทรมานมากกว่าการถูกเฆี่ยนตีเสียอีก มันเป็นอาการของเวลาที่คุณอยากจะหายใจแต่ไม่สามารถสูดอากาศเข้าปอดได้อะควันที่อบอวลอยู่ในห้องนั้นนะฮะมันถึงกับทำให้เพื่อนบางคนของเขาเนี่ยขาดอากาศแล้วก็หมดสติไปในที่สุด อันดับ 3 การแขวนไว้กับเตาไฟ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆหลายคนรู้จักวิธีการทำหมูหันไหมฮะ สมัยก่อนตอนแอดเด็กๆนะฮะแอดเคยมีโอกาสเข้าไปดูในภัตตาคารจีนที่เขาทำแบบหมูหันโบราณจริงๆอ่ะคือเขาจะเอาตัวลูกหมูนะฮะมาเสียบไว้กับไม้หลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนให้ตัวของลูกหมูเนี่ยมันอังไฟที่อยู่ด้านล่างพอได้เวลาสักพักหนึ่งละพ่อครัวเนี่ยก็จะเริ่มเอาน้ำมันเดือดๆมาราดลงบนหนังของหมูเพื่อให้หนังเนี่ยมันสุกแล้วก็กรอบภายนอกเป็นหมูหันจานเด็ดๆที่หลายคนเนี่ยชอบกินกันโอ้ยพูดแล้วก็น้ำลายไหลไงวนมาเรื่องของกินได้ปะเนี่ย แต่วิธีการที่ยั่วน้ำลายนี่นะฮะมันจะดูสะอิดสะเอียนได้ถ้ามันไปอยู่ผิดที่นั่นก็คือการลงโทษทาสแบบนี้นั่นเองซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะฮะแต่ก็ยังมีบันทึกว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังได้แอบทำอยู่ เจคอบ เฮเรียตทาสอเมริกันคนหนึ่งที่ได้หนีมาอังกฤษนะฮะเขาได้บอกเล่าเรื่องราวอันโหดร้ายนี้ว่าตอนที่เธอเป็นทาสนะครับเธอเนี่ยได้เป็นทาสในครอบครัวหนึ่งที่เขามีทาสอยู่เยอะมากเยี่ยงคอกหมูเลย ด้วยความที่ว่ามีทาสเยอะซะขนาดนี้เองนะฮะบางวันเนี่ยนายทาสเกิดอารมณ์ว่างๆอยากจะเล่นขึ้นมาฮีก็จะหยิบทาสมาสัก 2-3 คนน่ะแล้วก็ไปมัดให้แขวนอยู่เหนือเตาไฟที่จะโดนไฟอังให้มันร้อนๆด้านล่างไม่พอฮะนายทาสนะครับก็ยังไปหยิบมันหมูแล้วก็มาอังกับไฟที่ร้อนๆทำให้มันหมูนะครับละลายเดือดปุดๆๆๆเสร็จก็จะตักมันหมูเนี่ยราดลงไปที่ผิวหนังของตัวทาสพอมันหมูลงไปโดนเนื้อของตัวทาสนะผิวหนังพวกนั้นก็จะผุพองเปลี่ยนเป็นสีแดงตะปุ่มตะป่ำดูน่าสะอิดสะเอียนยิ่งนักเลย ซึ่งตัวเธอผู้นี้เนี่ยก็บอกว่าเธอโชคดีมากที่เธอไม่โดนอะไรแบบนั้น อันดับ 2 การทำให้ทาสเป็นเหมือนสัตว์ จะมีอะไรที่ทำให้ชีวิตคนตกต่ำไปได้กว่าการถูกเปรียบเทียบกับสัตว์เดรัจฉานได้อีก การใช้โซ่ผูกมัดทาสนะฮะก็นับว่าเป็นการพันธนาการที่เป็นเรื่องปกติมากในยุคนั้น เขาก็จะมีการนำทาสเนี่ยมาผูกติดไว้กับโต๊ะบ้างผูกไว้กับเสาบ้างหรือว่าผูกไว้กับทาสด้วยกันเองเป็นกระจุกใหญ่ๆเพื่อที่จะไม่ให้พวกเขาหนีไปไหนได้หรือว่าจะอะไรก็ตามนะฮะ พอจะใช้งานทีเนี่ยพวกก็จะลากพวกทาสเหล่านี้เนี่ยจูงมาเหมือนกับซูด็อกเลยเอาไปที่สถานที่ที่ทำงานเสร็จแล้วก็ให้พวกเขาทำงาน แล้วก็ด้วยเหตุนี้เองมาฮะบางคนเนี่ยก็เลยมีจินตนาการสูงขึ้นอยากเอาทาสพวกนี้เนี่ยมาเป็นสัตว์เลี้ยงซะเลย แต่ว่าจะเป็นพวกคนเลี้ยงสัตว์ที่ไม่ค่อยเอาใจใส่สัตว์นะฮะ เรื่องนี้นะครับก็ได้เคยถูกกระทำโดยผู้หญิงนางหนึ่งที่ดูภายนอกแล้วเนี่ยนางก็เหมือนจะเป็นผู้หญิงที่แบบสวยงามฉลาดใจดี friendly กับเพื่อนบ้านไปทั่ว แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ภายนอกแล้วนะฮะเธอกลับมีความโหดร้ายที่ใจเย็นชา หรืออาจจะเป็นไปได้เลยว่าเธอนั่นนะบ้าเธอผู้นี้นะครับมีชื่อว่ามาดามเดลฟินลาโรริน อย่างที่แอดบอกไปนะฮะว่าสมัยนั้นเนี่ยมันมีกฎหมายออกมาแล้วว่าห้ามลงโทษทาสจนเกินควรถ้าทาสต่างๆนี้ออกไปฟ้องได้เนี่ยเธออาจจะเกิดเรื่องขึ้นดังนั้นนะครับเธอก็จึงจำเป็นที่จะต้องล่ามพวกทาสต่างๆเนี่ยเอาไว้ในห้องใต้หลังคาของเธอราวกับว่ามันเป็นกรงขังสัตว์เลย ด้วยความที่ว่าห้องนี้เป็นความลับแล้วก็ถูกเก็บไว้ยาวนานมากนะฮะเพื่อนบ้านหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าเธอมีงานอดิเรกแบบนี้อยู่ ว่างๆนะครับเธอก็จะเดินขึ้นไปที่ห้องนั้นแหละเสร็จแล้วก็ปลดปล่อยความเป็นนางพญาของเธอในการสรรหาสารพันวิธีมาทำร้ายทาสไม่ว่าจะเป็นการจับทาสแก่ๆมามัดติดไว้กับเตาอบไม่ให้ทาสพวกนั้นกินน้องกินน้ำ รวมถึงเอาทาสจำนวนหนึ่งเนี่ยให้สามีของนางในการทดลองทางการแพทย์อะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้เกิดเรื่องขึ้นฮะเมื่อมีแม่ครัวทาสคนหนึ่งของเธอเนี่ยคิดอยากจะฆ่าตัวตายแบบทนไม่ไหวแล้วอีนี่ถ้าอยู่กับแกนี่ข้าขอตายซะดีกว่านางก็เลยจัดการที่จะเผาตัวตายกับเตาครัวนั่นเลยแต่เผอิญว่าไฟที่นางจุดนะไม่ได้ฆ่าแค่ตัวนางแต่มันเผาบ้านทั้งหลังเลย หลังจากนั้นเองฮะนักดับเพลิงก็เลยมาที่บ้านของมาดามผู้นี้พอดับไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้ไปตรวจสภาพว่ามีผู้ใดมีชีวิตหลงเหลืออยู่บ้างแล้วเขาก็ได้ไปค้นพบกับห้องลับใต้หลังคาของแม่นางผู้นี้เองฮะ ซึ่งความน่ากลัวเบื้องหลังประตูห้องลับนี้นะครับนักดับเพลิงเนี่ยก็ได้เห็นซากของคนหลายคนเลยซึ่งบางคนก็ถูกล่ามโซ่ไว้กับกำแพงในสภาพที่น่ากลัวบ้างบางคนก็ถูกผูกติดไว้กับโต๊ะบางคนก็ถูกขังในกรงสุนัขแล้วก็อวัยวะบางส่วนของทาสเนี่ยก็กระจัดกระจายไปเต็มรอบๆห้องเลยแล้วมันก็จะมีหัวมนุษย์ที่วางเกลื่อนกลาดราวกับว่าเป็นคอลเลกชันของแม่นางผู้นี้เลยซึ่งแอดคาดว่าทาสเหล่านี้น่าจะเสียชีวิตก่อนที่จะถูกเพลิงไหม้เสียอีกนะฮะ และแล้วมาถึงอันดับหนึ่งการบังคับให้ปั๊มลูก ในยุคที่มีการค้าทาสเหล่านี้นะครับทาสเนี่ยจะถูกมองราวกับว่าเป็นสัตว์หรือว่าสิ่งของอย่างหนึ่งเลยการที่จะทำร้ายร่างกายล่วงละเมิดทางเพศอย่างรุนแรงกับทาสเนี่ยก็นับว่าเป็นเรื่องที่ปกติถึงแม้กฎหมายจะห้ามแต่ก็ห้ามไม่ทั่วถึงนะ ดังนั้นนะครับก็จะมีทาสผู้หญิงมากมายที่ถูกตั้งครรภ์โดยการถูกล่วงละเมิดแล้วก็ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากการแพทย์แต่อย่างใด ที่แย่กว่านั้นนะฮะพวกเขาเนี่ยยังได้มองหาโอกาสในการทำเงินกับทาสเหล่านี้ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนนะครับทาสเนี่ยเป็นเหมือนสินค้าราคาดีอย่างหนึ่ง อารมณ์ประมาณแบบพ่อพันธุ์โคแม่พันธุ์โคอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยมีคนบางกลุ่มเกิดไอเดียขึ้นมาอยากจะเพาะพันธุ์ทาสเป็นแบบฟาร์มทาสขายซะเลย ทาสเหล่านี้นะฮะจะถูกบังคับให้ปั๊มกันในหมู่ทาสเองคือจะไปเลือกเอาอะไรใครมาก็ได้แต่เองเนี่ยต้องมีลูกให้ได้ แต่สำหรับที่ที่เขาคัดพันธุ์ทาสดีๆหน่อยนะมันจะโหดร้ายขึ้นอีกโดยการเขาจะจับคู่ให้โอโบจามะกันเลยคือพ่อพันธุ์เนี่ยดีแม่พันธุ์ตัวนี้ดีก็มาเล่นกันเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็เพื่อให้ได้มาซึ่งผลผลิตที่แข็งแกร่งเป็นทาสที่พร้อมจะทำงานได้เมื่อเติบโตขึ้นมานั่นเอง เมื่อฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกโชคดีมากที่ว่าร5เนี่ยได้เลิกทาสไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถึงแม้ว่าการค้าทาสเนี่ยนะฮะจะกลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในยุคปัจจุบันทั่วโลกแล้วนะฮะแต่ความดำมืดของโลกนี้เนี่ยมันก็ยังไม่หมดไปนะก็ยังมีเรื่องราวร้ายๆที่ได้แอบแฝงเอาไว้อยู่นั่นแหละถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ไม่ค่อยมีใครเอามาสอนกันในห้องเรียนแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary ของแอดด้วยนะครับผมสำหรับ fan art เนี่ยแอดก็จะพยายามเอามันลงให้ครบนะคือส่งกันมาเยอะมากขอบคุณมากครับวาดกันมาสวยๆทั้งนั้นเลยและแล้ววันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย